แต้มบุญทำงาน ห้า วันเกิด โชคลาภพุ่งเข้าหา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง รางวัลใหญ่กำลังมา อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ด้านการงานจะมีความก้าวหน้าตามลำดับ มีเรื่องน่ายินดี การประสานงาน การติดต่อจะได้รับความร่วมมือดี ส่งผลต่ออนาคตที่แจ่มใส แถมมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เข้าแวดวงสังคมใหม่ๆ ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ทั้งการงานและการเงินจะเกิดความรุ่งเรือง ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จเกินคาด อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ การทำงาน คุณทำงานอย่างมืออาชีพ การใช้ทักษะความสามารถให้ตรงจุด จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้เจ้านายเล็งเห็นถึงความสำคัญ ทำให้มีโอกาสก้าวไกล การงานของคุณจะประสบความสำเร็จเกินคาด มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชีวิตทางการเงินก็มีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณจะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิม มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีช่องทางหรือจังหวะที่ดีอยู่ไม่น้อย ทางด้านการเงิน ถือว่าทรัพย์สินเพิ่มพูน ส่งผลทำให้คุณนั้นมีความสุข ครอบครัวของคุณกินดีอยู่ดี หลังจากนี้จะมีแต่ข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งการงานและการเงิน จะเกิดความราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ อย่ามองข้ามโอกาสที่มาในช่วงนี้ หากงานของคุณนั้นได้มีโอกาสได้ลงทุน ขอให้รับเอาไว้ ช่วงนี้มีโอกาสจะนำไปสู่เม็ดเงินก้อนใหญ่ หรือได้ขยับขยายกิจการ ถ้าใครมองหางานประจำที่มั่นคง จะมีโอกาสเข้ามาให้เปิดใจรับไว้ นอกเหนือจากนี้เงินทองของคุณหมุนเวียนได้ดี ไม่มีอุปสรรคใดๆ โชครับรอยมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆ พอให้ได้ใช้จ่าย หลังจากนี้แนะนำให้คุณทำบุญ เสริมดวงชะตา ชีวิตของคุณจะได้เกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น อันดับห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการเก็บออมทรัพย์สิน การวางแผนเพื่อสร้างฐานะ จะทำให้คุณนั้นเกิดความมั่นคงทางชีวิตมากยิ่งขึ้น เป็นเรื่องดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นทำธุรกิจใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จสูง การทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ จะพบว่าตัวเองมาถูกทาง ซึ่งจะทำให้คุณนั้นเกิดความมั่นคงทางชีวิต คุณจะมีคุณภาพที่ดี และจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ